เที่ยวไปสไตล์ pirio
อันนี้ตามประวัติที่สุนทรภู่ประพันธ์ไว้นะครับ
สุนท
ใช่แล้วค่ะ เป็นตำนานรักสามเศร้าเราหลากหลายคนนะคะ ถึงแม้จะเป็นตำนานที่เลื่องชื่อลือชา แล้วก็เป็นการชิงรักหักสวัสดิ์ที่จบลงไม่สวยนักนะคะ แต่ก็มีหลากหลายท่านเนาะที่ตีความวรรณคดีเรื่องนี้ไปในหลากหลายรูปแบบ บางท่านก็มีความเชื่อว่าพ่อขุนแผนและพ่อขุนช้างเป็นเพื่อนรักกันไม่น่าจะทะเลาะกันเพราะผู้หญิงนะคะ
อืม
แล้วบางท่านก็สรุปว่าสุดท้ายแล้วแม่พิมพ์อ่ะไม่ได้ถูกประหารชีวิตจริง แต่ท่านไปถือศีลปฏิบัติธรรมค่ะ
ครับแต่ที่แน่ๆเลยครับท่านทั้งสองเนี่ยสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติบ้านเมืองของเราเนี่ยอย่างอเนกอนันต์ครับ มาเที่ยวเมืองสุพรรณครั้งนี้ครับรู้สึกเลยว่าทั้งอิ่มบุญอิ่มใจได้เที่ยววัดป่าเลไลทำบุญขอพรห่มผ้าองค์พระหลวงพ่อโตครับแล้วใน อี พี หน้าเราจะไปไหนมาคอยติดตามกันครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณที่ support กาแฟออร์กาโน่นะคะ และสติกเกอร์ไลน์ pirio pirio ค่ะ ฝากติดตาม pirioปันสุขตามช่องทางที่ให้ไว้ด้านหน้านี้นะคะ
สำหรับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกัน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ